สวัสดีครับ มาถึง section สอง อี ยังอยู่ใน สอง อยู่นะครับ เป็นเรื่องการปริ้นเอกสารครับ งานที่ทำไว้ให้แล้ว ท่านก็ต้องเข้าใจเรื่องระบบการปริ้นว่าเวลาเราจะปริ้นออกกระดาษเอามาใช้งานทำอย่างไร นะครับ เราก็ไปดูกันนะฮะ เมื่อกี้เราค้างอยู่ที่หน้าจอทะเบียนผู้เข้าอบรมใช่ไหมครับ อันดับแรกเราจะไปดูเรื่องประกาศรายชื่อก่อนครับ นะประกาศรายชื่อก่อนนะครับ งานเนี่ยเราทำไว้ทั้งหมด อ่าผมย่อนี่กลับลงมาก่อนนะ ย่อไม่ได้ เพราะว่าล็อกล็อกชีตเอาไว้ นะฮะ เขาไม่ให้ย่อนะนะฮะย่อได้ละโอเค นะครับ งานที่ทำไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สองร้อย คนรองรับคนด้วย สองร้อย คน แล้วพวกนี้สังเกตว่าท่านคลิกช่องไหนเนี่ยข้างบนมันจะเป็นสูตรหมดเลย นะครับ ปกติแล้วจะล็อกชีตเอาไว้ครับ ถ้าเรากด delete ปุ๊บมันจะลบไม่ได้ครับ แล้วบอกว่าเซลล์หรือแผนภูมิที่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงอยู่บนแผนงานที่มีการป้องกันเมื่อต้องการเปลี่ยนแปลงให้ยกเลิกป้องกันแผนงาน คุณอาจต้องใส่รหัสผ่านตามที่ร้องขอ นะครับ เพราะฉะนั้นชีตทุกชีตใส่สูตรไว้แล้วกด delete มันก็จะขึ้นมาว่าลบไม่ได้ แต่ผมไม่ได้ใส่รหัสผ่าน ท่านที่มีความรู้เอาไปดำเนินการต่อได้นะครับ ท่านไปคลิกที่รีวิว นะครับ เมนูที่เมนูแท็บข้างบนนะครับ รีวิวแล้วก็เลื่อนคำว่ายกเลิกการป้องกันแผนงาน แค่นั้นเสร็จแล้วท่านก็ลบอะไรได้หมดแล้ว นะครับ ลบสมมุติลบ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 มือไปโดนลบเกลี้ยงเลยทำยังไง นะสมมุติไปโดนลบหมดเลยนะฮะตายแล้ว ใครหวังดีไม่รู้ ลบคนแรกไปด้วย ลบหมดเลย แต่ว่าข้างล่างยังอยู่ นะครับ ข้างล่างยังอยู่นะ วิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้ ให้ท่าน คลิกเอาเอาทีละเซลล์เอาทีละช่องก่อนนะครับ ให้ท่านคลิกช่องที่มีข้อมูลอย่างนี้ นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่ด้านมุมขวาด้านล่าง เห็นไหมครับ ขวาด้านล่างนะฮะแล้วก็แดกกลับขึ้นไปครับ อย่าให้เกินนะครับ ปล่อยนิ้วครับ เสร็จแล้วครับ มาแล้วครับชื่อ อันนี้เหมือนกันครับ เราก็แดกกลับขึ้นไปครับ แล้วก็ปล่อย แล้วค่อยปล่อยนิ้วนะครับ ให้อยู่นี้ครับ แล้วปล่อยนิ้ว เหมือนกันครับ ถ้าลบอันนี้ นะครับ เราก็คลิกข้างบนแล้วก็แดกลงมาก็ได้ เห็นไหมครับ ข้อมูลเปลี่ยนให้ เขาเรียกว่าเป็นสูตร สูตรที่ relation ไว้ให้หมด อันนี้ไม่ต้องตกใจ เราก็กลับไปป้องกันเหมือนเดิม จะได้ไม่ผิดพลาด นะครับ อตอนนี้ในเนี้ยเวลาเราจะพิมพ์ออกปรินเตอร์ทำยังไง ให้ท่านไปดูที่ไฟล์ นะครับ แล้วที่คำสั่งพิมพ์ครับ ไฟล์และคำสั่งพิมพ์ เอาใหม่นะครับ กดเร็วเป็นใหม่นะ ไปดูที่เมนูไฟล์ อันนี้เป็นเวอร์ชั่น สองพันสิบเก้า นะฮะ เมนูไฟล์ ปุ๊บ แล้วลงมาที่คำว่า พิมพ์ นะครับ แล้วเลื่อนดูก่อนนะครับเลื่อนดูก่อนว่างานของเราเนี่ยมีกี่คนครับแล้วมันจบแค่สองหน้าเท่านั้นเห็นไหมครับสองจากเจ็ดทั้งหมดมีเจ็ดหน้าครับ แต่ที่มีข้อมูลเนี่ยมีแค่สองหน้าครับและข้างล่างผมใส่ footer ไว้ให้หมดแล้วนะครับนะฮะมี footer หมดแล้วขยายนี้จะให้ได้เห็น นะครับก็คือมีว่าไฟล์นี้ชื่ออะไรนะครับพิมพ์วันที่เท่าไหร่นะครับก็จะใส่ไว้ให้แบบนี้ ถ้าอย่างนี้มันมีสองหน้าครับเวลาท่านสั่งพิมพ์ท่านต้องกำหนดตรงนี้ครับหนึ่ง แล้วก็สอง ทันนะครับ พิมพ์มีสองหน้าก็พิมพ์หนึ่ง สองท่านต้องดูที่ print preview ก่อนคือตัวอย่างก่อนพิมพ์ก่อนทุกครั้งนะครับแล้วก็สั่งพิมพ์ไปที่ปรินเตอร์ที่เรามีอยู่ในเครื่องนะครับในเครื่องนี้ไม่มีปรินเตอร์เลย <laughs> นะครับ ไม่มีเลย เราก็แค่นี้นะครับมันก็จะปรินเตอร์แค่สองหน้านะฮะแล้วก็ถอยหลังกลับนะครับ ไปดูบัญชีรายชื่อทั่วไปครับเช่นเดียวกันครับมีสองหน้าลงชื่ออบรม ลงชื่ออบรมมีกี่หน้าอันนี้ผมตัดแบ่งไว้แล้วเราไปดูที่ไฟล์ พิมพ์ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ย่อก่อนนะ นะฮะ แล้วก็คลิกตรงนี้ดูครับด้านล่างนะครับคลิกด้านล่างนะครับ นะฮะปึ๊บหน้าสองอ่ะสองหน้าเหมือนกันครับนะมีสองหน้าเหมือนกันเราก็สั่งพิมพ์แค่หนึ่งกับสองนะครับแล้วก็ไปที่เลือกปรินเตอร์แล้วก็พิมพ์มาเฉพาะที่เราใช้งานครับอันนี้เป็นเรื่องการปริ้นออกเอกสารครับ นะ หกจุดสอง ถ้ามีอบรมหลายวันวันที่มันก็จะขึ้นเองนะครับ นะอันนี้คือเรื่องการปริ้นที่จะไปใช้งานนะครับถ้าเราจะประกาศ ในกลุ่มไลน์ต่างๆเขารู้อาจจะเป็นไฟล์บันทึกเป็นนะครับแล้วก็ตั้งหาโฟลเดอร์ผมขออนุญาตไปไว้ที่ดาวน์โหลดด้วยกัน แล้วก็ เปลี่ยนเป็น พี ดี เอฟ อย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็บันทึกเป็นได้อันนี้คือเป็นสาธารณะ นะครับ <coughs> นะฮะเราก็จะบันทึกเป็น พี ดี เอฟ เอาไปแจกประกาศกันนะครับหัวมันจะมาเองนะครับนะฮะอันนี้ผมเป็น พี ดี เอฟ ให้ดูนะ นะหน้าหนึ่งมีหัวนะครับ นะฮะแล้วก็ขึ้นหน้าสองก็หัวกระดาษก็จะไปด้วยเราจะได้รู้ว่าเป็นเรื่องของอะไรนะ นี่ก็เป็น print พี ดี เอฟ ก็ปรินเตอร์ก็มาอย่างนี้นะครับแต่เมื่อกี้เราสั่ง save ทีหนึ่งทั้งหมดทุกหน้าเลย นะครับ แต่นี้ถ้าถามว่าเอาแล้วถ้าจะเป็น พี ดี เอฟ เฉพาะสองหน้าทำอย่างไรผมปิดอันนี้ก่อนนะ ท่านจะต้องติดตั้งไฟล์โปรแกรมตัวหนึ่งครับ นะอย่างเช่นในเครื่องนี้ผมจะมี Foxit Reader พี ดี เอฟ Printer อันนี้ก็แล้วแต่บางเครื่องก็จะเป็น Adobe พี ดี เอฟ ท่านต้องมีไฟล์นี้นะครับ นะถ้าจะเป็น พี ดี เอฟ เฉพาะหน้านะครับ ถ้าไม่มีก็ค่อยคุยกันขอมาที่หลังไมค์ก็ได้เดี๋ยวจะส่งไปให้ เราก็คลิกตัวนี้นะครับแล้วก็สั่งว่า หนึ่งถึงสอง แล้วก็สั่งพิมพ์ครับ นะฮะ ผมก็ขออนุญาตไปไว้ที่ดาวน์โหลดด้วยกันนะครับทะเบียนเจนสารุ่นหนึ่ง นะประกาศรายชื่อนะครับ เราก็สั่งเซฟ เพอมันชื่อทับเก่านะฮะเราก็ทับไปเลย ปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะไปแค่สองหน้าครับมีหน้าหนึ่งในหน้าสองนะครับนี่หน้าสองนะฮะ มีสองหน้าหมดแล้วครับสามสี่จะไม่มาครับอันนี้คือเราสั่งปริ้นเฉพาะ สั่งปริ้น พี ดี เอฟ เฉพาะสองหน้าเท่านั้น แต่ถ้าถ้าสั่งบันทึกเนี่ยมันจะไปเจ็ดหน้าครับตารางว่างๆมันจะไปหมด อันนี้คนที่คล่องก็สามารถตัดต่ออะไรเองได้เยอะแยะนะครับ โอเค นะอันนี้ก็เป็นเรื่องการปริ้นเอกสารออกทางปรินเตอร์ครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันเดี๋ยวจะไป section ที่สามแล้วนะครับจะไป section ที่สามจะจบงานแล้วครับผม ครับ ก็ ค้างหน้าจอไว้ที่ ขออนุญาต ค้างหน้าจอไว้ตรงนี้เลยกันเดี๋ยว section ที่สามเรามาต่อกันจะได้รู้ว่าไปไหนครับสวัสดีครับ